สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการโอนรถกับธนาคารทิสโก้นะคะ เมื่อเราผ่อนงวดรถกับธนาคารทิสโก้เสร็จเรียบร้อยแล้วทางธนาคารจะส่งเอกสาร ให้เราเตรียมเอกสารในการโอนกรรมสิทธิ์รถนะคะ ว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง และขั้นตอนการดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์มีอะไรบ้างนะคะ 1 2 3 4 5 เขาจะชี้แจงไว้ในเอกสารทั้งหมดเลยนะคะ รวมไปถึงการเตรียมเอกสารเพื่อขอเงินมัดจำคืนค่ะ ว่าเราต้องเตรียมอะไรไปให้กับทางธนาคารบ้าง เมื่อเราเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินทางไปที่ธนาคารทิสโก้เลย อันนี้คือเราไปดำเนินการด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้มีการมอบอำนาจให้คนอื่นไปทำแทนนะ เมื่อเราไปถึงธนาคารเราก็ไปดำเนินการจ่ายเงินค่ามัดจำเล่มนะคะ 5,000 บาท แล้วก็เอาเล่มทะเบียนรถนะคะออกมาเพื่อไปโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมขนส่งนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ธนาคารชั่วโมงครึ่งโดยประมาณค่ะ ตอนที่เราทำนะ เมื่อได้เอกสารมาแล้วก็ทะเบียนเล่มมาเรียบร้อยนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องในทะเบียนเล่มให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อตรวจสอบเสร็จปุ๊บเราก็เดินทางไปที่กรมขนส่งที่รถเราได้ทำการจดทะเบียน เดี๋ยวทางธนาคารจะเป็นคนแจ้งนะคะว่าให้เราไปทำการโอนรถที่กรมขนส่งไหนพื้นที่ไหนเขตไหนนะคะ เราก็เดินทางไปที่กรมขนส่งพื้นที่ที่เราจดทะเบียนตามที่เจ้าหน้าที่ธนาคารบอกนะคะ เมื่อเราได้เอกสารแล้วปุ๊บเราก็มารอรถนะคะ ที่ป้ายรถเมล์นะ ตรงธนาคารทิสโก้ตึกภาคินถนนรัชดานะคะ ก็จะมีรถเมล์ที่ผ่านไปยังหมอชิต เพราะเราต้องไปกรมขนส่งจตุจักร หรือว่าจะเป็น MRT ก็ได้นะคะ เดินทางสะดวกเหมือนกัน หรือใครมีรถยนต์ส่วนตัวก็เอารถยนต์ส่วนตัวไปได้เลยค่ะ ถ้าใครสะดวกขับรถนะ แต่รถจะติดหน่อยนะคะในเมือง เสร็จแล้วเราก็ไปทำการโอนรถ ค่าโอนรถนะคะ เรามีค่าปรับล่าช้านะคะ เกินกว่า 15 วัน 200 บาท ก็ค่าใช้จ่ายจริงๆก็ประมาณ 120 บาท จะมีค่าอากรสแตมป์10 บาท แล้วก็ค่าคำร้อง 10 บาทนะคะ ค่าโอน 100 บาท แค่นั้นเองค่ะ หรือใครจะขอใช้รถนอกเขตพื้นที่ก็จะมีบวกเพิ่มอีก 20 บาท หลังจาก รถเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็มาทำการขอเงินมัดจำคืนนะคะ เราไม่สะดวกที่จะไปเคาน์เตอร์อีกรอบนะ เพราะทางธนาคารแจ้งว่า ถ้าสมมติว่าเราโอนเสร็จปุ๊บ เอาเอกสารมาส่ง วันถัดไปนะคะ ถึงจะมารับเงินสดได้ คือเราต้องเข้าไปที่ธนาคารนะคะ วันถัดไปนะ เราก็ไม่สะดวก หรือใครสะดวกนะคะ ก็วันถัดไปก็สามารถได้เงิน 5,000 คืนได้เลยเช่นกัน หรือถ้าใครสะดวกที่จะส่งอีเมลนะคะ ส่งเป็นเมลไปที่ Contact Center ของ ทิสโก้ ค่ะ ก็จะเป็นอีเมลตามตัวอักษรสีส้มๆแดงๆเลยนะคะ contactcenter@tisco.co.th นะคะ โดยเราก็จะเขียนอีเมล แล้วก็ส่งเอกสาร สแกนเอกสารนะคะ ส่งไปตามที่เจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าให้เราเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ วิธีการส่งอีเมลนี้นะคะ จะช้ากว่าการไปรับเงินคืนเป็นเงินสดด้วยตัวเองที่ธนาคารนะคะ 3 วัน เป็นระยะเวลา 3 วันนะ ที่จะได้เงินคืน โดยที่เราไม่ต้องกลับไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารอีกนะคะ คือถ้าไปก็คือเราต้องไปที่สาขารัชดาเหมือนเดิมนะ มันเสียเวลามากก็เลยไม่ได้เข้าไปค่ะ ก็เลยส่งเป็นอีเมล พอส่งอีเมลเสร็จปุ๊บ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตอบกลับเมลเรามาว่าได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้ว จะดำเนินการภายใน 3 วัน ต้องย้ำก่อนนะ ถ้าใครสะดวกเข้าไปเอาเงินคืนนะคะ ก็คือวันถัดไป ก็สามารถได้เงินคืนเรียบร้อย 5,000 แต่ถ้าไม่สะดวกก็ใช้วิธีการส่งอีเมลแบบเราได้เลยค่ะ ก็ 3 วัน แล้วก็นั่งรอ พอครบกำหนด 3 วันปุ๊บ ธนาคารก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะคะ 5,000 บาท 14 บาทที่เกินมาหมายถึงว่าเราได้ชำระค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆสักอย่างอะค่ะ เกินไปธนาคารก็เลยโอนคืนให้เรานะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ